วิธีการลงทะเบียนใช้งานคปภ.รอบรู้ผ่าน LineOA @OIC Connect ขั้นตอนง่ายๆทำตามได้เลย ขั้นแรก ค้นหา Line ID คำว่า @OIC Connect ทำการเพิ่มเพื่อนและกดแชทเพื่อเข้าสู่การลงทะเบียน เมื่อกดปุ่มลงทะเบียน จะมีข้อความอธิบายขึ้นมา ในส่วนนี้สามารถส่งภาพหน้าบัตรประชาชน โดยการกดปุ่มถ่ายภาพ ผู้ลงทะเบียนจะต้องถ่ายบัตรประชาชนด้วยความชัดเจน ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ไม่เบลอ ไม่ขาด และไม่เอียง จากนั้นระบบจะให้ถ่ายภาพบัตรประชาชนด้านหลัง กดที่ปุ่มถ่ายภาพ โดยผู้ลงทะเบียนจะต้องถ่ายบัตรด้วยความชัดเจน หากท่านประสบปัญหาถูกยกเลิกในขั้นตอนการลงทะเบียน ขอให้ท่านทำการลงทะเบียนในวันและเวลาทำการ และหากยังไม่สามารถลงทะเบียนได้ ขอให้ท่านติดต่อทางคปภ.ขั้นตอนต่อไป ผู้ลงทะเบียนจะต้องถ่ายรูปตนเองพร้อมถือบัตรประชาชนให้ชัดเจน โดยผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่ถ่ายรูปบัตรบังหน้า และไม่เอามือปิดหน้าบัตรประชาชน จากนั้นกดยืนยัน อ่านรายละเอียดข้อกำหนดเงื่อนไขก่อนกดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการ และกดถัดไป ส่วนนี้จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลของผู้ลงทะเบียน หากถูกต้องกดยืนยัน จากนั้นกรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือเพื่อรับรหัส OTP เมื่อได้รหัส OTP ให้นำมากรอกลงไปทั้ง 6 หลัก จากนั้นกดยืนยัน เพียงเท่านี้ก็ลงทะเบียนการใช้งานคปภ.รอบรู้เสร็จเรียบร้อยครับ และทางคปภ.จะแจ้งผลการพิจารณาอนุมัติผ่านช่องทางไลน์เมื่อท่านได้รับการยืนยันผลอนุมัติ ท่านก็สามารถใช้งานคปภ.รอบรู้ได้แล้วครับ